ตัวใหญ่ใหญ่ สวัสดีค่ะ วันนี้ขาเลาะมาอยู่ที่ MacRitchie Reservoir ข้างบนมีโดรน ตรงนี้ก็จะพายเรือกัน โดรนตัวใหญ่ๆ จอดอยู่ข้างบน น้ำใสมาก ได้ยินเสียงนะ คงจอดตรวจดูแลอะไรสักอย่าง ชอบ ชอบ ชอบตรงนี้สวย เดี๋ยวขาเลาะจะพาไปเดินในป่านะคะ ดูแถวๆ นี้แป๊บนึง นั่นๆๆ กลับไปแล้วโดรน ไปแล้ว ไปแล้ว ดูแลความปลอดภัย ครั้งก่อนขาเลาะเห็นมีสองตัว ไปค่ะ เดี๋ยวไปเดินข้างในกันนะคะ สวย ตรงนู้นเป็นป่า ขึ้นไปก็ได้นะคะ ตรงนั้น เคยไปแล้ว แต่ทางนั้นจะไม่มีลิง ทางนี้ขาเลาะเดินบ่อยมีลิง ไปค่ะ เดี๋ยวไปเดินข้างในกัน วันนี้มีคนมาเดินเยอะค่ะ ตรงนี้มีเด็กๆ มาเรียนพายเรือ วันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวขาเลาะจะพาเดินเลาะตรงนู้นนะคะ จะได้เจอพี่ลิงด้วย น้ำใส น้ำใสและลึกด้วย คนมาเยอะๆ ตรงนี้จะมีปลามังกรเยอะ มีที่พัก คนมาเยอะ ตรงป้ายนั้นมีนกเกาะนาน กระรอก ไม่รู้หาอะไร เห็นไหมคะ นกก็เยอะ เพื่อนขาเลาะว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ตัวใหญ่ใหญ่ ไปแล้วนะ ไปค่ะ เดิน ข้างทางก็จะมีผักกูด เสียงอะไรอยู่ตรงนี้ ตรงนู้นนกแก้วเยอะ นกแก้วตัวเล็กๆ เยอะมากตรงนี้ ตัวเล็กไม่เห็น
Merah.
มีคนมาเรื่อยๆ ค่ะ วันนี้คนมาเยอะ ค่ะ เราจะเดินรอบเล็กๆ ทางนี้มีร่มแต่ไม่มีลมเลยนะคะ ทางนี้ก็เป็นภูขึ้นไป ข้างบนก็เดินได้นะคะ มีทาง แต่ไม่สบายเหมือนแบบนี้ ตรงนี้ค่ะ เราเคยมานั่งกินองุ่น พาพี่ชายพี่นกเข้าป่า โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ